ท่านประธานนะ
น้องเขาเสนอมานะ
มันไม่ถือกระเป๋าฉันถือที่มือฉัน
หรือว่ามันที่มันพาป้าไปนั่งบนเก้าอี้
แล้วมันก็ถามฉันบอกป้าขาดอะไรผมจะซื้อให้ผมจะเอาให้ ตอนนี้ฉันก็บอกขาดน้ำกับกาแฟร้อน เดี๋ยวเอาคูปองมาผมไปซื้อให้เขาก็บอกไปนั่งรอเรียกชื่อนะห้องเบอร์18นะฉันก็บัตรที่หมอมา ในนี้มันก็ตามฉันไปเลย มันบอกป้านั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
แล้วใครอยู่ไหนอะ แต่คนขับยังไงบ้าง
พอไปนั่งปุ๊บตุ๊บไปเลย
หลุดลงได้ผมไม่ตั้งใจแต่เขาไป
ครับ
เขาบอกบ้านอยู่ที่ไหนเนี่ยผมว่าบ้านผมอยู่แค่บางแคเนี่ย เขาบอกรปภ จับคนที่นุ่งเกงพรางทหารหน่อยทหารเกงพรางอ่ะเกงพรางทหารหน่อยแต่พี่นั่งใส่เกงพรางทหารแล้วก็ผม
ก็วูบไป
วูบไปเลยฮะผมก็วูบไปเลย
ตอนนั้นยามันออกฤทธิ์
ผมก็งง